ผวา หมายเรียก ซาร่า ผวา โทรเช็คตำรวจ ถามโดนหมายเรียกคดีให้ที่พักพิง ดาริดยังแล้วหรือไม่ ซาร่าผวา โทรเช็คตำรวจ ถามโดนหมายเรียกคดีให้ที่พักพิง ดาริดยังแล้วหรือไม่ แต่ยังอยู่ในขั้นตอนให้ DSI รวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม จากกรณีพนักงานสอบสวนคดีพิเศษชำนาญการพิเศษกองกฎหมาย กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เข้าพบพันตำรวจเอกปริญญาเหลืองอุทัย ผกก.สน.บางพลัด เพื่อแจ้งความดำเนินคดีซาร่าอายุ 35 ปี นางแบบและภรรยาของนายดาริดยัง ผู้ต้องหาคดีแชร์ Forex 3D ที่ถูกฝากขังไปก่อนหน้านี้ในข้อหาให้ที่พักพิง สำหรับความคืบหน้าพันตำรวจเอกปริญญาเหลืองอุทัย ผกก.สน.บางพลัดกล่าวว่าหลังจาก DSI นำเอกสารหลักฐานมาแจ้งความแต่เอกสารเกี่ยวกับพยานและหลักฐานยังไม่ครบถ้วน จึงประสาน DSI ให้รวบรวมนำเข้ามาให้เพิ่มเติมหลังจากที่พยานหลักฐานมีความครบถ้วนสมบูรณ์แล้วพนักงานสอบสวนสน.บางพลัดจะดำเนินการออกหมายเรียกตามขั้นตอนของกฎหมาย เน้นส่งหมายเรียกไปที่ภูมิลำเนาของผู้ถูกกล่าวหาในจังหวัดภูเก็ตหากออกหมายเรียกไปแล้ว2 ครั้งยังไม่เข้ามาพบ จะอนุมัติขอหมายจับหลังจาก DSI เดินทางมาประสานงานกับสน.บางพลัด ทางผู้ถูกกล่าวหาก็พยายามตรวจสอบความคืบหน้าด้วยการติดต่อมาที่โรงพักว่า ออกหมายเรียกแล้วหรือไม่หลังจากนี้จะต้องดำเนินคดีตามกฎ ตามขบวนการของกฎหมาย ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้ก็คือเป็นความคืบหน้านะครับก็คือทางเจ้าหน้าที่ DSI ส่งเจ้าหน้าที่มาเพื่อทำการแจ้งความดำเนินคดี คุณซาร่าที่ ในข้อหาให้ที่พักพิงนายดาริดยัง ซึ่งแน่นอนแล้วครับว่าเมื่อมาแจ้งก็ต้องมีการรวบรวมและก็ดูพยานหลักฐานต่างๆข้อมูลต่างๆถึงจะออกหมายเรียกได้ซึ่งแน่นอนครับว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่เป็น เจ้าของพื้นที่เนี่ยก็ได้ดู พยานหลักฐานแล้วก็ขอให้ทาง DSI เนี่ย รวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มอีกบางรายการอีกบางอย่าง เพื่อจะให้ครบถ้วนและสมบูรณ์ถึงจะออกหมายเรียกซาร่า ซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้ยังไม่ได้ออกหมายเรียกไป แต่ก็อย่างที่บอกว่าต้องรอรวบรวมพยานหลักฐาน ซึ่งแน่นอนครับซาร่าเองก็คงจะแน่นอนครับว่าตัวเองไม่ได้อยู่ที่บ้านที่ภูเก็ต กลัวว่าถ้าจะส่งหมายไปที่บ้านเนี่ย แล้วตัวเองจะไม่รู้ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเราส่งไปสองครั้ง แล้วตัวเองไม่ไปเนี่ยก็จะโดนออกหมายจับ ก็แน่นอนครับเมื่อรู้ว่าตัวเองจะโดนออกหมายจับ ก็มีการโทรเช็คขั้นตอน อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของคนที่ไม่ได้อยู่ที่บ้าน เพราะว่าถ้าเป็นเราเราไม่ได้อยู่ที่บ้านพัก แล้วเรารู้ว่าเราจะโดนออกหมายเรียก เราก็คงต้องทำแบบนี้ มีอะไรอัปเดต มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ